โรงเรียนบ้านกู่โกสีวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านกู่โกสีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง มีเขตบริการสามหมู่บ้านคือ บ้านกู่ศิลาขัน บ้านหนองโกสี และบ้านคอกควายโดยมีนายสุรทินโตหมื่นวัยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านกู่โกสีวิทยา มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบสอง คน ผอ.จำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบ คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ด้านนักเรียน มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัย ห้าสิบสอง คน ระดับประถมศึกษา เก้าสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุรทินโตหมื่นวัย มีการแบ่งงานออกเป็น สี่ ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ หัวหน้าฝ่ายคือ นางจิราพรสิงห์ทอง สอง ฝ่ายบริหารงานบุคคล หัวหน้าฝ่ายคือนายสุรทินโตหมื่นวัย สาม ฝ่ายบริหารงานทั่วไป หัวหน้าฝ่ายคือนายประพันธ์ทองปอ สี่ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ หัวหน้าฝ่ายคือ นายสุรัตน์วันไทยสงฆ์ โรงเรียนบ้านกู่โกสีวิทยา ดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามองค์ประกอบและประเด็นการนิเทศดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแต่ละระดับ โรงเรียนบ้านกู่โกสีวิทยาได้มีการประชุม ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่กระทรวงประกาศใช้ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ และกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จในการอ่านออกเขียนได้ การคำนวณผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการประกาศค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐานให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกได้รับทราบด้วยวิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็นของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้ข้อมูลตามสภาพจริง มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายด้านต่างๆ โดยมุ่งเน้นที่คุณภาพของผู้เรียน ที่สะท้อนคุณภาพความสำเร็จอย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรมตามกิจกรรม และโครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา มีการใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลตามเป้าหมายตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติที่ชัดเจนและต่อเนื่องโดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบและใช้รูปแบบการบริหารโดยใช้กูโกสีโมเดล องค์ประกอบที่สามการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกู่โกสีวิทยาได้นำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติตามปฏิทินกรอบระยะเวลาและกิจกรรมต่างๆของโครงการที่กำหนดไว้อย่างต่อเนื่องซึ่งมีผู้รับผิดชอบและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล องค์ประกอบที่สี่การจัดให้มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกู่โกสีวิทยามีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการประเมินและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาตามความรู้ความสามารถร่วมกันวางแผนกำหนดภารกิจปฏิทินการตรวจสอบทั้งระดับบุคคลและระดับสถานศึกษาที่แสดงผลการบรรลุวัตถุประสงค์ตามโครงการโดยมีวิธีการและเครื่องมือที่เหมาะสมมีการจัดทำรายงานตามหลักวิชาการที่เป็นปัจจุบัน องค์ประกอบที่ห้าการติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนบ้านกู่โกสีวิทยามีการติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาโดยใช้เครื่องมือวิธีการและรูปแบบที่หลากหลายและนำผลการตรวจสอบไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานของสถานศึกษา องค์ประกอบที่หกการจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานกำกับดูแลสถานศึกษาเป็นประจำทุกปีโรงเรียนบ้านกู่โกสีวิทยามีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่สะท้อนภาพผลสำเร็จของมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากหลักฐานเชิงประจักษ์โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานและเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบจากนั้นมีการเผยแพร่รายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการบริหารจัดการงานบริหารวิชาการ ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษามีการนิเทศชั้นเรียนส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีนวัตกรรมการศึกษาส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญงานบริหารบุคคล ดำเนินการในการวางแผนอัตรากำลังให้สอดคล้องกับนักเรียนอัตราขาดแคลนได้เพิ่มอัตรามาสองอัตราทดแทนการเกษียณปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า และแทนตำแหน่งครูย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์เกษตร และสาขาวิชาพละศึกษา และได้ทำแผนอัตรากำลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งขาดแคลนหนึ่งอัตรา และส่งเสริมบุคลากรให้เข้ารับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง งานบริหารงานทั่วไป ดำเนินการพัฒนาจุดเช็คอิน เวทีการแสดง ป้ายนิเทศต่างๆ ลานกิจกรรม ปรับปรุงพื้นที่บริเวณโรงเรียน และได้รับการสนับสนุนจากชุมชนในการจัดทำรั้วโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน จัดประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และส่งเสริมให้ครูศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล มีการมอบทุนการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากผู้รับผิดชอบงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานบริหารงานงบประมาณ บริหารงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี และสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทางโรงเรียนได้รับงบปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน สปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า โดยขอปูกระเบื้องและอาคารเรียนแบบสร้างเอง โดยส่งคำของบซ่อมแซมตีฝ้า เพดาน ได้รับงบประมาณจำนวน สามแสน บาท จากการดำเนินการต่างๆ ส่งผลต่อครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ได้รับรางวัลครูดีเด่น รางวัลครูผู้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่การศึกษา และส่งผลให้ครูและบุคลากร มีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ และปฏิบัติงานอย่างมีความสุข ด้านนักเรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต มีการพัฒนาที่ดีขึ้น อาร์ ที ได้คะแนนเฉลี่ย เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า คะแนน เอ็น ที ได้คะแนนเฉลี่ย แปดสิบสองจุดศูนย์สี่ คะแนน โอ เน็ต ได้คะแนนเฉลี่ย สามสิบเจ็ด คะแนน และส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป หนึ่ง ถึง ป หก ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ เจ็ดสิบ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด การแข่งขันบรรยายธรรม ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ระดับจังหวัด การประกวดต่างๆภายในโรงเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในการที่จะเรียนรู้ และร่วมแข่งขันโดยไม่ย่อท้อ เด็กหญิงอาริยาสมบูรณ์ ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ความสามารถด้านภาษาไทย จากการสอบ เอ็น ที เด็กหญิงอินทิรายินดี ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ความสามารถด้านภาษาไทย จากการสอบ เอ็น ที เด็กหญิงสุพิชยาศรีกลาง ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ความสามารถด้านภาษาไทยจากการสอบ เอ็น ที ลูกใครไม่สำคัญ เป็นศิษย์ฉันนั้นคือลูก จะรักและพันผูกสั่งสอนลูกเป็นคนดี ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนิเทศติดตามและตรวจสอบคุณภาพการศึกษามาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ